ทางไปวัดหนองจิกครับ มีมอเตอร์เวย์ตัดผ่านเส้นทาง ลอดใต้สะพานด้วย ไม่เคยมาเลยวัดหนองจิก อยู่ห่างบ้านไม่เท่าไหร่เอง ป้ายเขียนไว้2 กิโลเมตรจากปากทาง แต่เนี่ยเกินแล้ว กำลังถ้าจะทำนากันเลยโอ้นู่นเหลืองๆนั่นจะใกล้จะเกี่ยวแล้ว เขียวๆนี่ เพิ่งขึ้น ไม่ใช่2 กิโลแล้ว เลยแล้ว ตกนะตรงนี้น่าจะ3-4 กิโล เป็นทางผ่านทุ่งนาแท้ๆเลย วิวสวยครับเนี่ย อ๋อเห็นวัดแล้วอยู่ข้างหน้า วัดจะมีอะไรเนาะ ตื่นเต้นดีครับ ไปที่ไม่เคยไปมาที่ไม่เคยมา เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง จะได้เห็นอะไรบ้าง ทางแยก เอาละสิซ้ายหรือขวา ขวาดีกว่า แยกแล้วก็เลี้ยวขวา อ๋อใช่เลี้ยวถูกวัดอยู่นี่เอง ทางเข้าหมู่บ้านก็จะเงียบอย่างนี้แหละไม่มีรถผ่านเลย โอ้วัดใหญ่วัดใหญ่ เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆนี่ตรงนี้เห็นเมรุแล้ว โอ้หลังคาเมรุสวยอีกแล้ว เอา หัวกำแพงมีหนุมานเต็มเลย อ้าว ไปเข้าหน้าวัด โอเคถึงแล้วครับวัดหนองจิกญวน เอาละ
จอดรถแล้วขอกราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดก่อนนะครับ ศาลพ่อปู่ ก่อนจะไปเดินเที่ยวชมวัดกัน ครับผม